อ่ะหวยออกอะไร
296
อะไร
4
ถูกไหม ชัวร์ไหม
ตัวใหม่
ไม่หวยออกอะไร
ตัวใหม่
ชัวร์ไหม ที่บอกมาเนี่ย
ตัวไหม
หวยออกอะไรบอกดีๆให้พ่อจะได้จัดหนักเลย
ตัวไหม
เออถามเนี่ยว่าชัวร์ไหมถูกไหม
ถูกไหม พี่นิวน้านิว ไม่ใจ พี่นิวน้านิว
หวยออกอะไร
และเป็น พี่นาย อยากได้พี่ปู
ก็รู้แล้วแต่พ่ออยากจะรู้ว่าหวยงวดนี้ออกอะไร หืม
เบบี้
หวยงวดนี้ออกอะไรบอกพ่อหน่อย พ่อจะจัดหนักจัดหนักหน่อย
ตัวจริงใจ
หืม
หน่อยพี่เปิด ก็ปวด
จะบอกไหมเนี่ย
เปิด
ฮะ หวยออกอะไร ที่หนูกดเลขอะกดเลขอะไร
ตรงเปียก ข้าว เห็ด
มาพูดใกล้ๆดิพ่อไม่ได้ยินหรอก มา มาบอกพ่อใกล้ๆทำอะไรเนี่ย หืม
มุดหักแห้ ตัวเขียว ป้าหนูผี พ่อหนูดี
มาบอกหวยหน่อยเร็วหวยพ่ออยากแทงหวย พ่ออยากรวย เดี๋ยวมาบอกใกล้ๆ
น้อง
นอนก็นอน นอนแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อย เร็ว นอนตอนนอนบ๊ายบายกล้องได้ปะ แค่นี้แหละ บ๊ายบายกล้องได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ส่งจูบให้กล้องได้ปะล่ะ ยิ้มหวานให้กล้องได้ไหม ได้ปะ เนี่ยยิ้มมาให้กล้องพ่อเนี่ย